ชีวิตคนเราเกิดมา ล้วนแล้วแต่มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ไม่มีใครในโลกหลีกหนีความตายไปได้ เพราะทุกชีวิตถูกกรรมลิขิตชะตาเอาไว้แล้ว ว่าจะต้องพบเจออะไร จนกว่าจะสิ้นอายุขัย จึงมีการเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายไม่มีสิ้นสุด ผู้ใดที่มีศีลธรรม น้อมนำเอาคำสอนของพระพุทธองค์มาปฏิบัติอยู่เป็นนิจ ผู้นั้นก็จะรอดปลอดภัย สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับ Dream of Story เรื่องเล่าจากฝัน กับนุคนธรรมดาโลกไม่จำ ในวันนี้ เรื่องที่จะนำมาเล่า เป็นเรื่องราวความฝันเมื่อสามวันก่อน นุจะขอขั้นตอนเรื่องเล่าภูลังกา เอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะได้มีครูบาอาจารย์ที่มาจากโลกทิพย์ ท่านได้มาหานุในฝัน ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ในคืนนั้น นุฝันเห็นตัวเองกำลังเดินขึ้นเขา ด้วยความรีบเร่งในเวลากลางคืน เพราะจิตบอกว่ามีคนกำลังมาหารอเราอยู่บนยอดเขา ด้วยเกรงว่าบุคคลที่มาจะรอนาน นุจึงรีบจำอ้าวเร่งฝีเท้า ชั่วพริบตานุก็ขึ้นมาอยู่บนยอดเขา และต้องหยุดฝีเท้าไว้เท่านั้น เพราะสายตาได้มองเห็นบุคคลตรงหน้า จากแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา ทำให้รู้ว่าบุคคลที่มาเป็นพระวัดป่า แม้จะยังไม่เห็นหน้า เพราะท่านยืนหันหลังเหมือนกำลังรับลมอยู่บนโขดหินใหญ่ ก่อนจะได้ยินเสียงพูดดังออกมา พร้อมใบหน้าที่หันมายิ้มให้ จึงเห็นชัดในทันทีว่าท่านมีหน้าตาคล้ายกับคนแขกอินเดีย เรามาจากศรีลังกา มาบอกให้ระวังภัยจะมีน้ำท่วมใหญ่ ขอให้มีสติอย่าคิดประมาท นั่นคือคำพูดแรกที่ได้ยินจากแขกผู้มาเยือน สื่อถึงการเตือนภัยพร้อมให้มีสติ ซึ่งคืนนั้นนุจำได้ว่าพระท่านพูดบอกอยู่หลายอย่าง ทั้งเรื่องพระที่ไม่ได้เคร่งในการปฏิบัติเหมือนแต่ก่อน พากันไปนอนกินข้าววัด บางคนก็ไม่ปฏิบัติ อยากสึกออกมาเอาผัวเอาเมีย บางคนก็หนักถึงขั้นเอาเมียทั้งที่ยังอยู่ในผ้าเหลือง ท่านบอกว่าสิ่งที่ผิดศีลธรรมจะเร่งให้เกิดภัยพิบัติไวขึ้น ทั้งยังฝากให้หนูมาบอกคนทั้งหลาย ที่เชื่อและศรัทธาในคำสอนของพระพุทธองค์ ให้ดำรงไว้ซึ่งคุณงามความดี มีสติรักษาศีล สวดมนต์ภาวนาอยู่ตลอด แล้วจะรอดพ้นภัยพิบัติทั้งปวง เราขอฝากเจ้าไป ผู้ที่ถูกเลือกไว้ให้เป็นผู้สื่อสารกับโลกวิญญาณ และยังเป็นผู้ที่มีบุญสัมพันธ์กับสถานที่นี้ นั่นคือประโยคสุดท้ายที่ได้ยิน ก่อนที่จะรู้สึกตัวลืมตาตื่น และตอนนี้หนูกำลังมาบอกสารนั้นให้กับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนได้ฟัง แม้เรื่องราวแบบนี้จะไม่ใช่ครั้งแรกที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอก ทั้งพระเกจิครูบาอาจารย์หลายท่าน ก่อนจะละสังขารท่านก็เคยบอกเรื่องภัยพิบัตินี้ไว้เหมือนกัน ทำให้คิดว่าหรือมันจะใกล้เข้ามาแล้วจริงๆ ซึ่งหนูเองเชื่อเสมอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ท่านย่อมจะรู้เห็นจริงด้วยญาณมากกว่าปุถุชนคนธรรมดาอย่างเราๆ สุดแท้แต่จะใช้สติพิจารณากัน เพราะสุดท้ายแล้วผลบุญและกรรมดีเท่านั้น ที่จะนำพาเราทุกคนให้รอดปลอดภัย ฝากไว้ให้คิดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ฝันดีตื่นมามีเงินแสนเงินล้านกันทุกท่านทุกคนค่ะ